สูตรนี้เป็นภาษิตของพระอานนท์ เล่าเรื่องว่า พระอานนท์อยู่ใน เชตวนารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีคฤหบดี ใกล้กรุงสาวัตถี เมื่อพระผู้มีพระภาคนิพพานแล้วไม่นาน ครั้งนั้น สุภมานพผู้เป็นบุตรโตเทยพราหมณ์ พักอาศัยอยู่ในกรุงสาวัตถี ด้วยธุระบางอย่าง และได้ส่งมานพคนหนึ่งไปนิมนต์พระอานนท์ ให้สงเคราะห์ไปเยี่ยมตนถึงที่อยู่ พระอานนท์อ้างว่าวันนี้ท่านดื่มยา ต่อในวันรุ่งขึ้น จึงจะไป ครั้นวันรุ่งขึ้นพระอานนท์ไปเยี่ยม สุภมานพจึงถามว่า ท่านอุปถากพระโคดมผู้เจริญมานาน พระโคดมสรรเสริญธรรมอะไร และชักชวนประชุมชนให้ตั้งอยู่ในธรรมอะไร พระอานนท์ตอบว่า พระผู้มีพระภาคทรงสรรเสริญ กองศีล สมาธิ ปัญญา อันเป็นอริยะ และทรงชักชวนประชุมชนให้ตั้งอยู่ในกองศีล สมาธิ ปัญญา อันเป็นอริยะนี้ สุภมานพถามให้อธิบายถึงกองศีล คือศีลขันธ์ กองสมาธิ สมาธิขันธ์ และกองปัญญา คือปัญญาขันธ์ อันเป็นอริยะโดยลำดับ พระอานนท์อธิบายกองศีลโดยใจความว่า บุคคลมีศรัทธาออกบวชแล้ว เว้นจากทางแห่งอกุศล10ประการ และศีล3ประเภท ก็คือ กองสมาธิ ก็อธิบายถึงการสำรวมตา หู จมูก ลิ้น กายใจ เรียกว่าการสำรวมอินทรีย์ ประกอบด้วยสติสัมปชัญญะ มีความสันโดษด้วยปัจจัย คือจีวร บิณฑบาต ชำระจิตจากนิวรณ์ ก็คือธรรมอันกั้นจิต มีให้บรรลุคุณความดี5ประการ ได้แก่ฌานที่1ที่2ที่3ที่4ส่วนกองปัญญาอธิบายถึงวิชา8มีวิปัสสนาญาณ ก็คือญาณเห็นแจ้งสภาวธรรมตามความเป็นจริงเป็นต้น จนถึงอาสวัคยญาณ คือญาณอันทำให้อาสวะคือกิเลสที่ดองสันดานให้สิ้นไป เช่นเดียวกับที่ปรากฏในสามัญญผลสูตร เมื่อแสดงธรรมจบสุภมานพ โตเทยบุตรสรรเสริญธรรมเทศนา แสดงตนเป็นอุบาสกถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิต